สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Sa ow นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปดูหนังกันค่ะ แต่ว่าอย่าเพิ่งตกใจไปว่าช่วงโควิดทำไมเข้าไปดูในโรงหนังได้ด้วยหรอ ไม่ใช่นะคะ วันนี้เราจะไปดูหนังกลางแปลงกันค่ะ แบบว่าโอตื่นเต้นมากเลยรู้เปล่าเพราะว่าโออะไม่เคยดูหนังกลางแปลงที่นี่เลยนะ เคยเห็นแต่ในทีวีอะที่เขาแบบนั่งอยู่ในรถแล้วก็ดูหนังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีป๊อปคอร์นอะไรอย่างงี้นะ พอดีเรารู้มาว่าเขาอะมีจัดหนังกลางแปลงขึ้น แล้วที่สำคัญคือมันฟรี โอก็เลยแบบว่าโอเคโอเค เดี๋ยวไปกัน โอก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง เข้าไปแล้วจะดูได้แบบไหน จะเป็นเหมือนที่เราเคยดูในหนังในจินตนาการหรือเปล่า โอก็ไม่รู้นะคะ งั้นเราไปมั่วพร้อมๆกันเลยค่ะ โอ้ทุกคนรถเริ่มติดแล้วค่ะ ตอนนี้บ่าย 3:30เราจะไปทันไหมเนี่ย เพราะว่าหนังมันจะเล่นประมาณ5 โมงอะ แล้วเรายังต้องไปอีกไกลเลยอะทุกคนดูนะคะ ตอนนี้ winter แล้ว ต้นไม้ที่นี่ก็เริ่มแปลงร่างแล้วค่ะ ใบหายหมดเลยเห็นปะเหลือแต่ก้าน แล้วก็ลำต้นแห้งๆ ถ้าไม่รู้เนี่ยก็คือแบบว่านึกว่าเป็นต้นไม้ที่ตายแล้วใช่ไหม แต่จริงๆมันยังไม่ตายค่ะ มันแค่จำศีลเฉยๆ เอ้ยบ้านหลังนี้น่ารักอ่ะ ดูดิ เอาลุงซานต้าไปอยู่บนหลังคา แล้วก็จะลงไปในปล่องไฟนะ เหมือนในการ์ตูนเลย พระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้วค่ะทุกคน ฟ้าใกล้มืดแล้วอะ จะไปทันหนังฉายไหมเนี่ย ทุกคนวิวตอนนี้สวยมากเลยค่ะ
ท้องฟ้าสวยมาก
แม่ตื่นเต้นใหญ่เลยทุกคนดูสิดูสิสวยมากเลย ทุกคนถึงแล้วถึงแล้วเห็นจอหนังแล้วเห็นไหมอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ทุกคนตอนนี้นะ โอเห็นแต่จอหนังมันอยู่ตรงนู้นน่ะแต่โอ หาทางเข้าไปที่จอโรงหนังไม่ได้อ่ะ แล้วรถที่ตามหลังโอมานะ อีกหลายคันอ่ะ ก็งงๆเหมือนกันอ่ะ <laughs> เราคิดว่าเรามาถูกแล้วนะคะ น่าจะใช่นะ ตามๆกันไปนะคะ ก็โอเค เรามาถูกทางละ มีพนักงานคอยบอกและคน ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว ทุกคนตอนนี้งงมากเลยอะเพราะว่า เราไม่รู้ว่าเราจะจอดตรงไหนได้นะคะ เห็นเขาบอกว่าห้ามจอดตรงที่ถนนมันขีดกากบาทไว้นะคะ เพื่อเขาทำไว้เพื่อให้เว้นระยะห่าง แล้วก็รถจะได้ไม่บังกันนะคะ เมื่อกี้โอเข้าไปจอดแล้วมันแบบเป็นกากบาทนะก็ต้องหาที่อื่นที่มันไม่ได้เป็นกากบาทนะ เนี่ยทุกคนที่มันเป็นกากบาทอย่างเงี้ยค่ะ ห้ามจอด เขาให้จอดแบบไกลๆกันนะคะ เราเห็นแต่หนังนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ยินเสียงกำลังหาวิธีให้ได้ยินเสียง ตอนนี้เราหาที่จอดได้แล้ว แต่ว่าเราไม่ได้ยินเสียงหนังนะคะ เขาจะให้เราเปิดไปที่คลื่นวิทยุอะไรไม่รู้อะเดี๋ยวลองหาก่อนนะ ต้องไปคลื่นนี้ถึงจะได้ยินเสียงแล้วค่ะ ได้ยินนะ แต่ว่าคลื่นมันไม่ค่อยชัดเลยอะ คลื่นไม่ค่อยชัดเลยอะทุกคน วันนี้หนังที่เราดูเรื่อง Elf นะคะ เป็นหนังเก่าแล้วแหละ <laughs> แต่ว่า เราก็อยากมาดูให้มันได้บรรยากาศว่าหนังกลางแปลงแถวเมืองนอกมันเป็นยังไงนะคะ หนังกลางแปลงที่นี่มันดีมากเลยอะ่ะ มันแบบว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก ทุกคนก็จอดดูของใครของมันนะคะ เงียบๆ แล้วก็ไม่มีเสียงด้วย เพราะว่าเขาอะ ไม่เปิดเสียงออกลำโพงใหญ่นะ เขาให้เราอะฟังในรถใครรถมัน เปิดไปตามคลื่นวิทยุที่เขากำหนดขึ้นใช่ไหมแล้วเราก็เปิดฟัง มันก็จะเป็นเสียงอยู่ในรถเรา แล้วก็ ภาพอยู่ในจออะไรอย่างเงี้ย ทุกคนในที่สุดเราก็มีป๊อปคอร์นนะคะ น้องชายเราที่มาด้วยกันนะคะ ที่อยู่รถคันนู้นนะคะ เขาเตรียมป๊อปคอร์นมาให้ ใน <laughs> ที่สุดเราก็มีป๊อปคอร์นกินระหว่างดูหนังแล้ว ค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ โอก็แค่อยากให้เพื่อนๆ ไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ พร้อมกับโอนั่นเองนะคะ เพราะว่าการดูหนังกลางแปลงที่อเมริกานี่ก็เป็นครั้งแรกของโอเหมือนกัน ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ไปพร้อมๆกันนะคะ ยังไงโอก็ฝากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โอด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้โอนะ แล้วสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วครั้งหน้าโอจะพาทุกคนไปตะลุยที่ไหนในนิวยอร์กอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ อันนี้เป็นน้องนะคะที่มาด้วยกันกับเรานะคะ ไคลี่สวัสดีค่ะ